สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับผมชื่อว่าร้านกาแฟน้ำเหนือนะครับผมหรือว่ากาแฟแจ่งวัดแจ่งก็คือมุมมุมของวัดนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะเป็นร้านกาแฟที่อยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศดีมากแล้วเขามีสอนแบบเย็บปักถักร้อยด้วยวันนี้เรามาเยียมาเรียนเย็บผ้ากันแล้วก็มาทานอาหารกันนะครับเป็นร้านอีกที่ผมถ้ามี <laughs> มีสิทธิ์ให้ดาวได้ผมจะให้เต็มเลยให้ห้าดาวเพราะว่าทางเข้ามาเนี่ยสวยมากมีดอกไม้ริมทางสองข้างทางนะครับผมมีซุ้มนั่งอยู่ริมทุ่งนาลมเย็นๆชายทุ่งพัดมาแล้วเขาค่อนข้างสร้างสร้างสรรค์ เมนูสร้างสรรค์ให้เราได้ร้องว้าวตลอดไม่ว่าจะเอาดอกไม้มาประดับ เอารังนกนะครับผมหรือแม้แต่แปลงเกษตรที่ปลูกผักเชียงดาที่อยู่ด้านหน้าทางเข้ามานะครับผมเป็นบ้าน บ้านแบบบ้านไม้ทรงโบราณทรงล้านนาเก่าๆตั้งขึ้นมากลางทุ่งนามีสระน้ำล้อมรอบมีดอกบัวดอกกุหลาบดอกไม้ต่างๆที่เขาปลูกประดับบ่งบอกว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่สุนทรีมีความสุขแล้วก็ create สร้างสรรค์มีหัวคิดสร้างสรรค์คือไม่หยุดนิ่งอ่ะพูดง่ายๆเราจะได้แรงบันดาลใจในการทำร้านอาหารแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างจากร้านเหล่านี้ที่เขาทำเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆเปิดมาปีหนึ่งแล้วร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับผมอยู่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายอยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองด้วยหาง่ายมากนะครับผม มันจะมีเสียงระฆังดังแว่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 งเข้ามาตลอดทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจแล้วมีความสุขมากคนไม่เยอะเหมาะสำหรับมานั่งชิลๆพักผ่อนเป็น co-working space ด้วยคือเอาหนังสือมานั่งอ่านเอาคอมมานั่งทำงานนะครับผมเจ้าของก็ใจดีแบบว่าโอ้ผมรู้สึกว่าถ้าบ้านอยู่แถวนี้จะมาทุกวันเลยเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานนะครับผมมาทำงานฝีมือมาอ่าดูต้นข้าวดูภูเขาดูดอกไม้โอ้โหเชียงรายนี่เป็นเมืองสุนทรีแล้วก็เป็นเมืองแห่งศิลปะจริงๆถึงว่าศิลปินเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในร้านแล้วก็สั่งอาหารมาแล้วก็คุยกับเจ้าของร้านแล้วก็ถามความเห็นของคนที่มาเที่ยวว่าเขารู้สึกไงบ้างที่มาร้านกาแฟน้ำเหนือหรือว่ามาที่เนี้ยร้านอาหารตรงเนี้ยที่อยู่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเวียงชัยนี่ชื่อเพราะเนาะเวียงก็คือเมืองนะฮะชัยก็คือชัยชนะเมืองแห่งชัยชนะเป็นเมืองโบราณเป็นอำเภออีกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโบราณคือเป็นอำเภอที่ขลังฟังจากชื่อนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เจ้า จื่อพิมพ์เจ้าจื่อร้านจื่อกาแฟน้ำเหนือเจ้า
ชื่อ
มาจากเป็น เคยเป็นนักจัดรายการเจ้า
อ๋อเป็นรายการที่ไหนครับผม
ค่ะ แต่ก่อนนี่เป็นดีเจอยู่ตีสถานีวิทยุเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเจ้า อิสระเรดิโอเจ้า
อ๋อแล้วคิดจะได้มาเปิดร้านกาแฟเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ เจ้า ตอนนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นบาริสต้าเจ้า เพราะว่า อ่า สถานีวิทยุมัน มันอาจจะเป็นจุดอิ่มตัวสำหรับเราก็เลยมาเปิดร้านกาแฟเจ้า แล้วก็เลยใช้ชื่อตัวเก่าเนี่ยที่จัดรายการมาสิบปีเนี่ยมาเป็นชื่อร้าน เพราะว่าแฟนรายการก็จะได้รู้จักตัวเองเจ้าก็เลยใช้ชื่อร้าน แล้วก็ที่นี่ก็จะมี signature คือกาแฟน้ำเหนือ
ครับผม
เป็นน้ำเหนือ coffee ก็จะมีก็จะเป็นกาแฟน้ำผึ้งมะนาว ตัวนี้จะบ่ใช่กาแฟนมเจ้า ตัวนี้จะเป็น signature ของที่นี่ แต่ถ้าเป็นกาแฟร้อน เมนูกาแฟร้อนเจ้าก็จะเป็น
อ่า
อ่า เราจะเสิร์ฟพร้อมกับชาข้าวคั่ว ซึ่งพี่สาวส่งมาจากญี่ปุ่น ตัวนี้คือแทบจะบ่ได้กำไรหยังเลย <laughs> แต่ว่าเราอยากเราเสิร์ฟความสุขให้กับลูกค้าเจ้า
อืม
ค่ะ อันนี้คือแบบ signature ของเราที่ร้าน แล้วก็ถ้าเป็นอาหารก็จะมีเชียงดาผัดไข่
เชียงดาวผัดไข่อ่า
เจ้า เชียงดาผัดไข่ เชียงดานี่เราจะปลูกเอง ซึ่งอันนี้จะบ่จะบ่ใช้สารสารเคมี ปลูกเอง อ่า เก็บสดแล้วก็มาทำแล้วมันจะมีความแบบความหวานของผักเจ้า
อื
ค่ะ แล้วก็จะมีพวกอาหารใต้ค่ะที่เป็น
ม
signature ของที่นี่เครื่องแกงก็จะมาจากนคร
อืม
ซึ่ง อ่า จะมีพวก อ่า แกงต้มชะมวงเนี่ยเจ้า กระดูกหมูใบชะมวงก็หากินได้ที่นี่เจ้า เพราะว่าเราปลูกเอง ค่ะ มีต้นมันมีปลูกพืชของหมู่เนี่ยเจ้า
อืม
แล้วก็ผักพวกนี้ก็จะมีผักสลัดหยังเอี้ยเจ้า ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็จะได้กินผักสลัดกัน
อันนี้เป็นโฮมสเตย์ตัวก่อนครับ
ค่ะ โฮมสเตย์ตอนนี้ยังบ่เปิดเป็นทางการเตื้อเจ้าแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะมาพักก็ติดต่ออันส่วนตัว
อ่า <laughs> ส่วนตัวเนาะ
<laughs> เจ้า
อันนี้ร้านเปิดทุกวันเนาะตึงวัน
ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธเจ้า แต่ถ้าพุธไหนที่ตรงกับนักขัตฤกษ์บ่ปิดเจ้า
อืม
ค่ะ
จุดถ่ายรูปงามขนาดไหนใครเป็นคนคิดนะครับผม
เจ้าขอบคุณเจ้า ปี้สาวส่วน อ่า รอบร้านนี่คือปี้สาวที่อยู่ญี่ปุ่นเจ้า แกเป็นคนแบบ create ทั้งหมดเจ้า
อืม
บรรยากาศดีขนาดเลยครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามบ้านผมตัวเอง
อืม <laughs> อยากกินอะไรวันนี้สั่งอย่างไปครับ
สั่งฮาวายเอียนนะครับ แล้วก็สั่งกาแฟที่เป็น signature ของร้านนะครับ
ครับผม
รสชาติแปลกใหม่ดีครับ
แปลกใหม่ดีเนาะ
ครับ
อันนี้เคยมาแล้วเหรอครับ
มาเตือแรกเลยครับกำลังฮู้ได้ว่ามีคาเฟ่ที่หน้าบ้านตัวเองนี่ปิกมาบ้านมาทำธุระก็เลยแวะมากับม่วนขนาดเลยครับ
อืม อืมเชิญชวนหน่อยครับผม
เตือหน้ามาแน่นอนครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสตีมีไข่มาแอ่วเวียงชัยก็แวะมาที่นี่ได้นะครับ ตรงวัดศรีดอนเรืองนี่เข้าซอยวัดมาก็ถึงแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้เรามาแล้วอาหารพร้อมแล้วนะครับ มีเมนูโอ้นี่สวยมากเลยน้ำอัญชันมะนาวเขาเห็นไหมมันมันจะแปลกหน่อยแก้วเขามันจะเป็นทรงคล้ายๆเหยือกนะครับ แล้วก็อ่าสับปะรดโรยหน้าแล้วก็มีดอกอัญชันนี่เขาบอกเขาปลูกเองหมดเลยนะครับ อัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะครับ แล้วก็วันนี้เราสั่งน่าจะเป็น signature ของร้านก็คือข้าว อ่าผักอะไรนะพี่หมวย
ผักแมงดาค่ะ
ผักเชียงดาอ่าผักเชียงดา <laughs> พี่หมวยนั่งข้างๆเรานะครับผมพอดีกล้องมันแพนไปไม่ถึงนะครับ ผักเชียงดาผัดไข่แล้วก็ใส่หมูเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็น signature ของร้านนะครับ
ส่วนข้าวจะหุงใส่น้ำอัญชัน
อ๋อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นข้าวอัญชันนะสีม่วงๆหน่อยนะครับแล้วก็มีไข่เจียวแกง
ซึ่งต้องทานคู่กับ
อะไร
แกงส้ม
แกงส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไข่เจียวแกงส้ม
ตัวนี้คือแกงส้มสับปะรดใส่ปลาทอดนะคะ
ปลาทอดใช่ไหมเป็น signature เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอย
อ่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะอวดนะคะ
อ่ะ
แกงส้มของเรานะคะ น้ำพริกจะเป็นน้ำพริกแกงใต้
น้ำพริกแกงใต้ใช่ไหมอันนี้แกงส้มแบบทางใต้ใช่ไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแกงส้มแบบทางใต้เลยนะคะ
อ่าครับ
น้ำพริกนี่ส่งมาจากทางใต้เลยแต่ว่าส่วนที่อยู่ข้างในแกงส้มนี่ค่ะ
อืม
อยากให้เห็นนะคะ
สับปะรด สับปะรด
สับปะรดนางแลของเชียงรายเรา
เออ
ใช่ค่ะ น่าทานมากต้องทานคู่กันกับไข่เจียวร้อนๆนะคะ
อันนี้อะไรนะพี่หมวย ครับ
ส่วนนี้คือแกงหมูชะมวงนะคะ
ชะมวงนี่อาหารใต้เหมือนกันไหม
อาหารใต้ค่ะ แต่ว่าใบชะมวงเนี่ยเราเอามาปลูก
อืม ครับ ตรงสวน
ใช่ค่ะตรงสวนเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็จะได้ทานใบชะมวงสดๆ
<laughs> ครับ
เก็บจากต้นขึ้นมาทันที
มาเดี๋ยวมาชิมตัว ไข่เจียวผักเชียงดานะครับ ผักเชียงดานี่เชียงรายปลูกเยอะมาก แทบทุกอำเภอเลยเนาะผักเชียงดา
เป็นสมุนไพรค่ะ รักษาได้ดีก็คือตัวเบาหวาน
แก้เบาหวานด้วย
เขาว่ายังไงนะ
มาลองชิมดู อืมอร่อยดีไม่เผ็ดมาก เค็มนิดหน่อยไม่เผ็ดแล้วก็ อืมใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาชิมแกงส้มของ แกงส้มสับปะรดนะครับไม่เคยกินเลยเพราะสับปะรดเนี่ยมัน ในมุมของผมคือ <laughs> มันไม่ควรเอามาทำกับข้าว <laughs> แต่ผัดเปรี้ยวหวานอะไรอร่อยอยู่นะ
มันได้สับปะรดมันทำกับข้าวได้หลายอย่างนะ
ได้ใช่ไหม
ใช่
เอามาดูสับปะรดครับ
หมูตุ๋นสับปะรดอย่างเงี้ย เป็นไงคะ
เปรี้ยวหวาน มันเค็ม
อืม
โอเคกินกับข้าวได้อยู่ แล้วก็ อันนี้
หมูชะมวงค่ะ
อืม
อ่ะ
ช้อนนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะอ่ะ
ไม่มีช้อนกลางไม่เป็นไรใช่ไหม
ลุยเลย
มาดูหมูชมวงของร้าน กาแฟน้ำเหนือเนาะเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ชิมน้ำนิดนึงก็พอนะครับ อืมอันนี้จะได้ออกเปรี้ยวๆหน่อยคล้ายๆแกงส้มเหมือนกันเนาะคล้ายแกงส้มเหมือนกันนะ
คือจริงๆอ่ะใบชะมวงก็มีรสออกเปรี้ยวอยู่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ใส่น้ำมะขามน้ำส้มใช่ไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะ ก็จะมีใส่ลงไปบ้างอะค่ะ ก็เสริมรสชูรสเขาขึ้นมา
อืม โอเคเลยวันนี้อาหารเที่ยงนะครับที่ร้านกาแฟน้ำเหนือไม่น่าเชื่อจะเป็นมีร้านแบบนี้ด้วยในกลางทุ่งนานะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ <laughs> เข้ามานี่เจอพี่หมวยอยู่ไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่ต้องนัดค่ะสำหรับพี่พี่จะมาเป็นบางวัน
อืม
พี่ไม่ได้อยู่ร้านประจำเนาะ
อืมเนาะปกติพี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ก็นั่งขิงอยู่บ้านพี่นี่แหละค่ะทำงานผ้าอยู่บ้านไป
อืม
ค่ะ ก็จะมีบางทีก็จะมีคลาส
งั้น
private ที่ตามไปที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็จะเปิดบ้านให้
ไข่เจียวครับพี่หมวยถึงไหม
ได้ไม่เป็นไรได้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 
อาจจะให้พี่เหมียวถึงๆก่อน มากินเยอะเลยครับ
พี่เพิ่งทานข้าวเช้าไป ก็เลยจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
เสียดายพี่เท็ดดี้ไม่มานะครับ <laughs> แต่ก็โอเคนะบรรยากาศร้านนี้เขาโอเคครับ บรรยากาศร้อยก็คือร้อย อาหารนี่ก็โอเคนะ กลางๆเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นรสกลางๆ
ทานทานได้ทุกคนครับ
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นครอบครัวเด็ก มาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะกลางๆ
ต่อเยอะ อืม
ก็จะมีพิซซ่าขายอยู่ในร้านเสาร์อาทิตย์นะคะ
พิซซ่าแพงไหมลืมถาม
พิซซ่าอยู่ที่ร้อยสิบเก้าบาท
อืมถูกมาก
ค่ะประมาณพิซซ่าผาฮีอะค่ะ
เออใช่ไหม
ใช่ เครือเครือเดียวกัน
เชฟเชฟเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
เอามาชิมน้ำอัญชันอัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะฮะ เธอไม่หวานมาก เธอโอเคนะไม่หวานมากร้านอื่นจะหวานโดดอันนี้ก็กำลังดีสีสวยเนาะ มันเป็นเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
จริงๆตัวอัญชันคือสีน้ำเงิน
แต่
โดนมะนาวลงไปก็จะกลายเป็นม่วง
มะนาว <laughs> วันนี้เราไม่เหงานะนี่พี่หมวยมา <laughs> อยู่เป็นเพื่อนเรา <laughs> สอนช่างเย็บผ้านะฮะ ช่างฝีมือโอเคเนาะพี่หมวยน่าผ่านอยู่เนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ มาเดี๋ยวกินข้าวกันต่อครับผม
อย่างเนาะ ก็จะใช้ฝึกฝนนิดนึง
เจ้า ใครที่มาทางเวียงชัยนะเจ้าแวะมาแอ่วนะเจ้า ตี่กาแฟน้ำเหนือกาแฟแจ่งวัดเจ้าออกจากตัวอำเภอเวียงชัยมาแค่แปดร้อยเมตรเจ้าเข้าตีข้างวัดศรีดอนเรืองเจ้า เข้ามาก็จะเห็นบ้านไม้สองจั้นเจ้า บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ใครที่ชอบแบบไลฟ์สไตล์แบบเอ่อ slow life มาแอ่วที่นี่บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนบ่ว่าจะมาเป็นแบบครอบครัวหรือว่ามาแบบคู่รักนะเจ้า มีมุม private ให้แล้วก็อ่ามาทานข้าวมาทานอ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีเครื่องดื่มที่เป็นน้ำเพื่อสุขภาพก็มีนะเจ้ามีครบทุกอย่างมาแล้วบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนเจิญจวนนะเจ้า
ครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาที่ร้านกาแฟน้ำเหนือหรือว่ากาแฟแจ่งวัดนะฮะแจ่งก็คือมุมนะครับผมแจ่งวัดนะครับอยู่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะเป็นอีกร้านอาหารร้านกาแฟอีกที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ถ้ามาเชียงรายนะครับผมอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองด้วยนะฮะมาเที่ยวได้เป็นร้านอยู่ชายทุ่งเลยแหละบรรยากาศดีมากลมพัดเย็นๆนะฮะแล้วก็เป็นบ้านหลังเด่นเป็นตะงาอยู่กลางทุ่งนามีทางเข้า ซอยวัดนะครับผมหาง่ายมากเขามีพิกัดด้วยพิมพ์ใน Google Map ว่า กาแฟน้ำเหนือพิมพ์ว่ากาแฟน้ำเหนือก็พามาถึงนี่นะครับผมวันนี้ก็มากินข้าวด้วยแล้วก็มารีวิวร้านอาหารด้วยแล้วที่สำคัญเขามีพี่หมวยมาสอนเย็บผ้าตรงนี้ด้วยนะครับผมใครมาก็มาเรียนรู้แล้วก็มาหาร้านกาแฟนั่งได้ชิลๆนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วที่อำเภอแม่สายนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับฝากร้านนี้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับ